ครับ เป็นยังไงครับนวดเสร็จแล้ว
ดีขึ้นเลยครับโล่ง
ปวดขาไหมขาชาขาอะไรมีมีอยู่ไหม ชาไหม
ดีขึ้นเลยครับ ดีขึ้นเลยครับ
หายไหมหายไหม
หายครับแต่ก็ยังมีชาหน่อย
มีชาขาไหนข้างไหน
ข้างขวานะ
ยังชาอยู่ใช่ไหม
มันก็ดีขึ้นครับแต่ก็ยังมี
หลังหลังหลังเลย หลังปวดไหม
หลังก็ดีขึ้นครับ
ไม่ปวดใช่ไหม
ครับผม
ก้มไหมก้มขึ้นก้มขึ้นนี่ ก้มเงยก้มเงยนี่ ได้ไหม
ได้ครับ
ปวดไหม
ไม่ปวดครับ
ไม่ปวดนะปวดสะโพกปวดขาลงมานี่ไหม
ไม่ครับดีขึ้นเยอะเลยครับ
ข้างนี้อ่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะครับ
ไม่เอาเอาเอาให้เอาให้ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยเลยเอาให้หายเลย
ครับ
คือคือถ้ามีบอกว่ามีเลย เจ็บเจ็บอยู่หรือว่าเสียวขาเสียวแขนอยู่อะไรเงี้ย
มันก็มีร้าวนิดนึงครับแต่ดีขึ้นเยอะครับ
ฮะ ดีขึ้นเยอะเนาะ
ใช่ครับผม
เออถ้ายังไงก็
ต้องมาซ้ำอยู่
ลองมาซ้ำอีกทีเนาะ
ครับเพราะว่า
ไม่ถ้าอยากให้หายขาดเลยก็เดี๋ยวจะบอกวิธี เอาให้มันหายขาดไปเลยถ้าปวดหลังอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เราปวดหลังหรือปวดขาปวดอะไรปวดอย่างเงี้ย
ครับ
หรือชาอยู่เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจัดจัดให้เดี๋ยวนี้เลย บอกบอกขอให้บอก
เดี๋ยววันหลังค่อยมาซ้ำนะครับ
เนาะ
มัน
โอเคครับ
มันวันหลังค่อยมา
อ่าเพราะ
คือมาส่งของแถวๆนี้บ่อยอยู่ครับเดี๋ยวแวะมา
เหรออ้าวอ้าววันหลังก็ได้เนาะ
ครับผมไม่เป็นไรแล้วครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ